สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆชาวหนังกลางแปลงนะครับ ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชมหน่วยของ ชัยน้อยชัยน้อยภาพยนตร์นะครับ ชัยน้อยภาพยนตร์ ก็มาชมนะฮะ จอห้าเมตร เล็กๆกระทัดรัดนะครับ จอห้าเมตรเล็กๆกระทัดรัด ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม เข้ามาชมหลังจอนะฮะ ก็มีทางเข้า หลังจอของชัยน้อยภาพยนตร์นะฮะ ชัยน้อยภาพยนตร์มีทั้งสปริงบอร์ดนะครับ หรือที่เรียกว่าเด้งดึง ให้เด็กๆได้เล่นกัน เจ้าของ นี่คือชัยน้อยนะครับ เจ้าของหน่วยนะฮะ ถามชัยน้อยนะครับว่า จอจอห้าเมตรนะครับ ขอบสีแดง จอห้าเมตรขอบสีแดง ก็จัดฉายที่ ที่บ้านน้องตราดน้อย ตราดน้อยนะครับตำบลจุมเห็ดอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับผม ก็เลยมีโอกาสพาเพื่อนๆไปชม เป็นหน่วยเล็กๆนะครับ สปริงบอร์ดหรือชัยน้อยภาพยนตร์หรือสปริงบอร์ดภาพยนตร์นะครับ คืนนี้ก็ฉายในงานบวชนะครับ ในงานอุปสมบท ทางนี้ก็เป็นบ้านเจ้าภาพ เป็นบ้านเจ้าภาพนะครับตอนนี้เพื่อนเพื่อน ของนาคก็มา ก็มาร่วมงานนะครับ แต่เครื่องเสียงวันนี้ สปริงบอร์ดภาพยนตร์หรือชัยน้อยภาพยนตร์นั้นก็ใช้ เครื่องตู้แขวนนะครับ ทั้งเปิดและทั้ง ใช้ ฉายภาพยนตร์ด้วยนะครับผม และทั้งเปิด กลางแจ้งให้เจ้าภาพด้วยนะครับ ผ้าจอขอบข้างก็เป็นสีแดงนะครับ ข้างบนก็เขียน เป็นตัวหนังสือนะครับว่าสปริงบอร์ดภาพยนตร์หรือชัยน้อยนะภาพยนตร์ นี่นะครับเครื่องปรุง เครื่องปรุงเป็นเครื่องปรุงของ เครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่มาเปิดกับงานนะครับ
草原最美的花，火红的萨日朗。
到天下遍地是花香。流浪的人儿啊，心上有了他，千里万里也会回头望。草原最美的花，火红的萨日朗，火一样的烈火一样奔放。痴情的人儿啊，心上有了他，有种幸福叫地久天长。有多大？最大是风光，大路有多远，幸福有多长？听惯了牧马人悠扬的歌声，爱上这水草丰美的牧场。花开一抹红，尽情的怒放，快乐有多远，幸福有多长？习惯了游牧人自由的生活，爱人在。
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ กับสปริงบอร์ดภาพยนตร์หรือชัยน้อยภาพยนตร์นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ มีคลิป อะไรใหม่ๆก็จะให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ สวัสดีครับ
心上有了他，有种幸福叫地久天长。草原最美的花，火红的萨日朗，火一样热烈。